เด็ดทะลุเฟรม กุ๊บกิ๊บนุ่งทูพีซเว้าสูงสุดเผ็ดแซ่บจนบี้ต้องว้าว สวยจึ้งสุดตาจนทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ แห่คอมเมนต์กันยกใหญ่เลยทีเดียวสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างนักแสดงสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี ที่ล่าสุดสาวเจ้าก็ได้ปล่อยทีเด็ดในชุดว่ายน้ำแบบทูพีซเว้าสูงสีแดงเพลิงให้แฟนๆได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากแท็กทีมสองสาวน้องเป่าเป่าน้องเป่าเป้ไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆที่ทะเล ซึ่งงานนี้กุ๊บกิ๊บก็จัดหนักงัดความแซ่บซ่าอวดหุ่นเป๊ะแบบฉบับคุณแม่ลูกสองให้ได้เห็นแบบรัวๆ พร้อมกับแนบแคปชั่นเสี่ยวๆเบาๆว่า Long time no see เที่ยวทะเลจะสดใสแต่ถ้าเธอมีใจจะสดชื่น และอีกหนึ่งแคปชั่นที่ว่า Wild and free just like the sea ในทะเลมีแต่ปลาในสายตามีแต่เธอ แฮชแท็กเสี่ยวๆหน่อยจ้า เรียกได้ว่าฮอตฉ่าทะลุเฟรมจนบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้าพากันมากดไลค์และแจกอีโมจิไฟลุกกันสนั่นแถมทางด้านคุณสามีสุดที่รักอย่างบี้ทัศภาคหลังจากที่ได้เห็นภาพเด็ดดวงเซตนี้ของสาวกุ๊บกิ๊บแล้ว ยังไม่วายเข้ามาซูฮกความเผ็ดแซ่บของเมียรักด้วยว่า ว้าว พร้อมกับแปะอีโมจิไฟลุกต่อท้ายให้อีกต่างหาก